เออ ไปดูยายกับหลานตีแบด เออเพื่อน
อ๋อเขามีไข้เมื่อวานนี่มันปวดซื่อๆ จ้า เออไปหาหมอกระดูกเมื่อวานหมอ
โอ้ เอาชนะยายแววเลยลูก แข็งแรง ยายก็แข็งแรง มันลมอย่าเตะตีสูงสิลูกเพราะว่ามันลมแรงมันก็ปลิวขึ้นหลังคาน่ะ
อ้าวสวยสวย
เออ
ไม่สวย
ลงไม่สวย
ไม่สวย มาแล้ว
เออ อากาศดี
1 2 3
ฮะ เออ โอ้ขึ้นสูงอีกแล้ว <laughs> เออ อากาศดีอากาศดี
สวย
อ้าวสูงไปเรื่อย <laughs> สูงไปเรื่อย นานเห็นไหม ถ้าสูงแล้วจะขึ้นหลังลมแรงก็ปลิว ขึ้นหลังคา
สวย สวย
เออ เอาอ้า